โซนสุขภาพกายในวันนี้นะคะ โบตันจะพาคุณผู้ชมมารู้จักกับโรคมะเร็งไตค่ะ โรคนี้แม้ว่าจะมีอัตราผู้ป่วยในไทยไม่มากนัก แต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมชะล่าใจปล่อยให้เป็นโรคมะเร็งไต ก็อาจจะถึงขั้นเสียชีวิตได้นะคะ เดี๋ยวเราไปพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องนี้กันค่ะ วันนี้เราได้รับเกียรติจากนายแพทย์ปรัชญาภูมิอุทัยวิรัตน์แพทย์ผู้เชี่ยวชาญสาขาอายุรศาสตร์โรคไต โรงพยาบาลจุฬาภรณ์มาร่วมพูดคุยกับเราวันนี้ค่ะ และตอนนี้เราอยู่กับคุณหมออุ้ยแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
<chuckles> วันนี้นะครับก็คืออยากจะขอความรู้เรื่องกับคุณหมอเรื่องเกี่ยวกับมะเร็งไต
ค่ะ
นะครับว่ามะเร็งไตมันเกิดจากอะไรสาเหตุเป็นยังไงนะครับ
อืม
เพราะว่าท่านผู้ชมเนี่ยคงอยากอยากจะทราบแล้วล่ะครับ
อืม
อืม
ครับ อย่าเพิ่งตกใจกับคำว่ามะเร็งไตก่อนนะครับ
<chuckles>
อืม
อาขออนุญาตจำแนกออกเป็นแบบนี้ก่อนคำว่ามะเร็งเนี่ยมะเร็งหมายถึงการแบ่งเซลล์ที่ผิดปกติในร่างกายถูกไหมครับ
ครับ
แล้วต้นกำเนิดเนี่ยเกิดจากอวัยวะไหนเนี่ยก็จะมีอวัยวะนั้นเนี่ยต่อท้าย
ครับ
อย่างเช่นถ้าเราเรียกว่ามะเร็งไตก็คือ
ค่ะ
ครับ
เซลล์ตัวนั้นเนี่ยมีต้นกำเนิดความผิดปกติเกิดขึ้นที่ไตนะ
อืม อืม อืม
อืม
ครับนี้มะเร็งไตเนี่ยมีกี่ชนิด โดยส่วนใหญ่ถ้าเราแบ่งตามเซลล์ต้นกำเนิดเนี่ยจะมีสองชนิดด้วยกัน
ครับ อืม ครับ
ค่ะ
คือชนิดที่เกิดขึ้นจากเนื้อไตเอง อัน
อืม
อืม
นี้เนี่ยเราจะเรียกว่ามะเร็งไตนะครับ
ค่ะ
ครับ
กับชนิดที่สอง อันนี้เจอได้ไม่บ่อยนะครับก็คือว่ามันจะอยู่ที่บริเวณตรงกลางระหว่างกรวยไตกับท่อไต
อืม
อ
อืม
นะครับ อันนี้เราจะเรียกว่ามะเร็งกรวยไตนะครับ
ืม ค่ะ
อ๋อ
มะเร็งไตเนี่ยเจอได้ เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ครับ
ค่ะ
ส่วนมะเร็งกรวยไตเนี่ยเจอได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
อืม
นะครับ
อืม
อืมอืม
ครับ
มะเร็งไตเนี่ยต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าเจอได้ไม่บ่อยนะครับ
ค่ะ
อืม
ก็คือความชุกเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดหก คนต่อประชากร หนึ่งแสน คน
อา
นะครับและไม่ใช่เป็นมะเร็งลำดับต้นๆของประเทศไทยนะครับ
อืม อา
ครับอา
เป็นชนิดท้ายๆเลย
ค่ะ
ถ้าเป็นชนิดที่เราพบได้บ่อยก็อย่างเช่นมะเร็งปอด
อืม อา
ค่ะค่ะ
ถูกไหมครับ มะเร็งเต้านม
เออ
ค่ะ
มะเร็งลำไส้มะเร็งตับนะ
ครับ
อา
ครับส่วนมะเร็งไตเนี่ยอยู่ลำดับท้ายๆ
ครับ
ค่ะ
อืม
แล้วชนิดของมะเร็งไตเนี่ยต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าการดำเนินโรคมันไม่ได้รวดเร็ว
อ๋
ครับ
นะครับ มัน
อ
อืม
จะค่อยๆเป็นค่อยๆไป
ค่ะ
อืม
ดังนั้นเนี่ยอาการที่จะมาแสดงเนี่ยจึงไม่ค่อยเจอเท่าไหร่
อ
อืม
นะคืรับ
ม ค่ะ
นี้ถามว่ามะเร็งไตเนี่ยคนไข้จะมาหาเราเนี่ยด้วยอาการอะไรได้บ้าง
ครับ
ค่ะ
นะครับ อันที่หนึ่งคือเราตรวจสุขภาพประจำปี
อืม
อืม
โดยการตรวจคัดกรองเรื่องของการส่งตรวจปัสสาวะนะครับ
อืมครับ
ค่ะ
อยู่ดีๆก็มีเม็ดเลือดแดงรั่วออกมานะครับ
อา
อืม
แล้วเมื่อไปส่งตรวจดูแล้วไม่เจอว่าเป็นโรคอื่น
อืม
อันเนี้ยก็จะทำการส่งตรวจเพิ่ม
อืม
ค่ะ
นะครับ เพื่อที่จะหาว่าเป็นมะเร็งไตหรือเปล่า
ครับ
นะครับ
อืม
อืม
ถ้าเป็นระยะต้นๆเนี่ยมักจะไม่มีอาการ
อา
อืม
นะครับ แต่ถ้าเริ่มเป็นระยะที่สาม ระยะที่สี่ ที่ก้อนมันโตขึ้นเนี่ย คนไข้อาจจะมาด้วยอาการที่หนึ่ง คลำได้ก้อน
ค่ะ
อืม
ก้อนจะอยู่ที่บริเวณด้านหลังนะครับเพราะไตเป็นอวัยวะที่อยู่ด้านหลัง
ครับ ครับ
นะครับดังนั้นเนี่ยเวลาที่จะปวดก็จะปวดบริเวณสีข้าง
อืม
อืมครับ
นะครับ อันที่สองเนี่ย
อืม
อ่ามาด้วยเรื่องของปัสสาวะเป็นสีเลือดนะครับ
ค่ะ
อืม
เพราะเนื่องจากว่าตัวมะเร็งเนี่ยเวลาที่มันเติบโตเนี่ยมันจะมีเม็ดมันจะมีเส้นเลือดไปเลี้ยงนะครับ
อืม
อืม
เวลาที่เซลล์มะเร็งตัวเนี้ยมันโตเร็วแล้วมันตายเนี่ยมันก็จะมีการ
อืม
อืม
หลุดของเม็ดเลือดแดงรั่วออกมาในปัสสาวะ
อื
อา
นะครับ
ม ๆ
นอกเหนือจากนี้เนี่ยที่เราเจอได้ก็คืออาจจะมีเรื่องของความดันโลหิตสูงนะครับ
ค่ะ
ครับ
หรือนอกเหนือจากนี้อาจจะมีเรื่องของความเข้มข้นของเม็ดเลือดแดงที่มากนะครับ
อืม
อันเนี้ยก็จะมาเจอแล้วก็ทำให้แพทย์ต้องส่งตรวจเพิ่มเติมเพื่อหาว่าเป็นมะเร็งไตหรือ
อืม อืม
อืม
ไม่
ค่ะ
ครับ
แสดงว่าความโชคดีของมะเร็งไตก็คืออยู่ที่ อ่า อาจจะค่อย ๆ เติบโตไม่ได้รวดเร็วเหมือนมะเร็งชนิดอื่น
อืม
ใช่ครับ
แต่แล้วก็อาการก็มีบ่งชี้ชัดเจน
ครับ
ค่ะ
เราอาจจะมองเป็นเหรียญสองด้านนะครับ
ค่ะ
อืม
ด้านที่ดีก็คือว่าถ้าเราตรวจเจอตั้งแต่ระยะแรกๆเนี่ย
อืม
การดำเนินโรคค่อนข้างจะดี
ค่ะ
อืม
อัตราการรอดชีพก็คือหมายถึงเมื่อเราทำการรักษาในระยะต้นๆเนี่ย
อืม อืม
ผลค่อนข้างที่จะดี
ครับ
เ
อืม
อืม
พราะว่ามะเร็งตัวนี้มันเติบโตช้า
ครับ
ค่ะ
แต่ถ้าในทางกลับกัน ถ้าเราไม่ได้ทำการตรวจ
อืม
หรือว่าตรวจคัดกรองเนี่ย
อืม ๆ
แล้วมาในระยะท้ายๆเนี่ย
ค่ะ อืม
มะเร็งตัวนี้ความความดุของมันก็ค่อนข้างจะเยอะพอสมควรเหมือนกัน
อา รุนแรงใช่ไหมครับ
อืมๆ
ใช่ครับเพราะว่าตัวมะเร็งเองเนี่ยสามารถที่จะแพร่กระจายไปที่กระดูก
เออ
ไปที่ตับ
อืม
แล้วก็ไปที่ปอดได้
อืมมันจะน่ากลัวตรง้ที่ว่าเริ่มเป็นระยะของการแพร่กระจายไป
โอ อืม
ใช่ครับ
ที่อวัยวะส่วนอื่น ๆ ซึ่งตรงอวัยวะส่วนอื่น ๆ เนี่ยแหละที่มันจะรวดเร็ว ถูกต้อง
ใช่ครับ
อืม
ไหมคะอา
ใช่ครับ
ครับ
ทีนี้เราจะต้องควรมาตรวจเจอสักระยะไหนคะ มันถึงจะแบบทันเวลา
อืม
ครับ
เออ
ในความเป็นจริงเนี่ยก็คือไม่มีใครที่อยากจะตรวจพบในระยะท้ายๆถูกไหมครับ
อืม
ดังนั้นเนี่ยการตรวจคัดกรองเนี่ยจำเป็นที่จะต้องตรวจให้ได้ตั้งแต่ระยะเริ่มต้น
ครับ อืม
ค่ะ
นะครับ นี้มะเร็งไตเนี่ยเวลาที่เขาแบ่งระยะเนี่ยเขาจะแบ่งออกเป็นสี่ระยะด้วยกัน
อืม ค่ะ
อืม
ระยะที่หนึ่งก็คือตัวก้อนของมะเร็งเนี่ย
อืม
ขนาดไม่เกินเจ็ดเซนติเมตร แต่
อืม
อา
ยังอยู่ในเนื้อไต
ครับ
ค่ะ
ระยะที่สองเนี่ยคือขนาดก้อนมากกว่าเจ็ดเซนติเมตร
ค่ะ
แต่ก็ยังอยู่ในเนื้อไตเช่น
อืม
อือฮึ
เดียวกัน
อืม
ระยะที่สามเนี่ยเริ่มมีการแพร่เข้าไปที่หลอดเลือดหรือต่อมน้ำ
อืม
อืม
เหลืองข้างๆ
อื ม ๆ
ส่วนระยะที่สี่เนี่ยจะเป็นการแพร่กระจายไปที่อวัยวะอื่น
ค่ะ
อืม
ๆ ซึ่งการพยากรณ์โรคของในระยะที่สามและระยะที่สี่เนี่ยจะไม่ค่อยดีเมื่อเทียบกับหนึ่งและสอง
ค่ะ
อืมครับ
นะครับ แต่ณปัจจุบันเนี่ยก็ยังไม่ได้มีการส่งตรวจในเรื่องของการตรวจคัดกรองอย่างเป็นระบบ
อื
เพราะว่า
อืม
ม
อะไร เพราะว่าเนื่องจากมะเร็งตัวนี้เนี่ยถ้าระยะเริ่มต้นเนี่ยการตรวจคัดกรองค่อนข้างจะยาก
ค่ะ
ครับ
แต่เขาก็จะมีคำแนะนำแบบนี้ครับ
อ๋อ ค่ะ
อืม
เนื่องจากมะเร็งตัวนี้เนี่ยเขาเรียกว่ามันจะมีปัจจัยเสี่ยง
ค่ะ
อืม
ในกลุ่มบางบางบางกลุ่มเนี่ยนะครับที่อาจจะส่งผลทำให้เกิดในเรื่องของการเกิดมะเร็งไตเนี่ยเป็นในได้มากขึ้น
ครับ
ค่ะ
อืม
นะครับ อย่างเช่นอันที่หนึ่งคนสูงอายุ
อืม
ครับ
คนที่มีอายุตั้งแต่ ห้าสิบ ปีถึงถึง เจ็ดสิบ ปีเป็นต้นไปเนี่
ค่ะ
อืม
ยมีความเสี่ยงที่จะเกิดมะเร็งไตมากกว่าในกลุ่มประชากรอื่นๆนะ
ค่ะ
อืม
ครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าอายุเกิน ห้าสิบก็ควรจะต้องส่งตรวจเรื่องของปัสสาวะ
อืม อืม
แล้วก็
อืม
ในบางโรงพยาบาลเอกชนก็จะมีการส่งตรวจอุลตราซาวด์ทางช่องท้อง
อ๋
อ
อ่า
ืม
อ
แต่อันนี้ต้องบอกก่อนว่าในในโรงพยาบาลของของรัฐเนี่ยอาจจะยัง
รั
ค่ะ
ไม่ได้มีโปรแกรมตรงนี้นะครับถ้า
ครับอืมๆ
ค่ะ
ยังไม่มีข้อบ่งชี้
ครับ
ๆ อา
นี้อันที่สองเนี่ยเพศเพศชายมีโอกาสเป็นมากกว่าเพศหญิง
เพศ
อื
อืม
สองเท่า
มๆค่ะ
ครับ
นะครับ
อืม
อันที่สามอาจจะเกี่ยวเนื่องกันก็คือว่าคนที่สูบบุหรี่
อืม
อืม
อาจจะเกิดเรื่องของความเสี่ยงในการเป็นมะเร็งไตได้มากกว่าในกลุ่มคนที่ไม่
ค่ะ
อืม
สูบ
ค่ะ
ครับ
ก็มันจะคล้ายกับการที่เป็นเพศชายถูกไหมครับเพราะว่าเพศ
อืม
อืมๆ
ชายจะสูบบุหรี่มากกว่าเพศหญิง
ครับ
อืมค่ะ
อ่า
อืม
อืม
อันที่สี่เนี่ยก็คือในกลุ่มของคนไข้ที่เป็นโรคไตเรื้อรังระยะสุดท้าย
อืม
อืม
ที่เข้ารับการบำบัดทดแทนไตมันมีข้อมูลที่เก็บสถิติพบว่าในกลุ่มคนเหล่านี้เพิ่มความเสี่ยงที่จะเกิดในเรื่องมะเร็งไตมากกว่ากลุ่ม
ครับ
อ
คนปกติ
อืมๆ
ื
ดังนั้นเนี่ย
ม
อืม
ถ้าคนไข้ที่ฟอกไตเนี่ยเขาก็จะมี
อืม
ครับ
การตรวจส่งตรวจอุลตราซาวด์ให้
ค่
ครับ
เพื่อที่จะดูว่าไตตรงเนี้ยกลายไปเป็นเนื้อร้ายหรือเปล่า
ะ
อ
ๆค่ะ
นะครับ
า
อืม
และสุดท้ายเองในกลุ่มคนที่ประกอบอาชีพที่ทำพวกแร่หิน
อื
นะครับ
อืม
มอืม
พวกแคดเมียมหรือว่า
ครับ
ค่ะ
ในกลุ่มของแร่ใยหินเนี่ยกลุ่มนี้มีความเสี่ยงที่จะเกิดมะเร็งไตได้สูงกว่า
อืม
อืม
ดังนั้นเนี่ยเมื่อเรารู้ว่ากลุ่มคนกลุ่มไหนเนี่ยที่มีปัจจัยเสี่ยงที่จะเป็นมะเร็งไต
อืม ค่ะ
เราก็แนะนำว่าให้หลีกเลี่ยงปัจจัยเสี่ยงที่เราสามารถที่จะทำได้ก็
อืม
อืม
คืองดบุหรี่
ค่ะ
ครับ
นะครับสำหรับอายุก็คือถ้าอายุตั้งแต่ห้าสิบปีเป็นต้นไปก็แนะนำว่าให้ตรวจคัดกรอง
อืมๆ อ
อืม
นะครับ
ืมก็ถ้าเกิดว่าอายุแบบน้อย
ครับ
ๆ ก็ตรวจสุขภาพประจำปี ก็ต้องตรวจปัสสาวะ มันก็คัดกรองอยู่แล้วด้วย
ก็คัดกรองได้ในระดับหนึ่ง
อืม
สบายใจได้ระดับหนึ่ง
ใช่ครับ
ครับ
แต่ทีนี้ถ้ามีอาการผิดปกติอย่างที่คุณหมอว่า ก็ให้รีบมาตรวจคัดกรองเสีย
อืม
ใช่ครับ
ค่ะมีอะไรบ้างคะ
ครับ
ปัสสาวะเป็นเลือด
อันที่หนึ่งปัสสาวะเป็นเลือดอัน
ค่ะ
อืม
ที่สองคือมีอาการปวดหลัง
ค่ะ
บริเวณสีข้าง
มีบวมไหมครับ?
ค่ะ
จะไม่ค่อยเกี่ยวกับบวมฮะ
ครับ
อันนี้คือจะเป็นลักษณะของการคลำได้ก้อน
อืม
อาคลำได้ก้อนด้านหลัง
แล้วก็จะ ใช่ครับคลำได้ก้อนแล้วก็อาจจะมีอาการปวดบริเวณสีข้างที่เป็น
อืม อืมๆ
อืม
เรื้อรังนะครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ในอีกในอีกในกลุ่มคนที่มีภาวะความดันโลหิตสูงที่ไม่ทราบสาเหตุ
ค่ะ
อืมครับ
นะครับ รวมถึงในกลุ่มคนที่มีความเสี่ยงที่มีประวัติในเรื่องของการทำงานที่เป็นแร่ใยหิน
ค่ะ
ครับ
กลุ่มนี้นะก็แนะนำว่าควรจะตรวจ
ทีนี้
อืม
อ่า คนที่เป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบ อย่างโบตันเคยเป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบ ก็มีการปัสสาวะเป็นเลือดเช่นเดียวกัน
อืม อืม
ครับ
ทีนี้เราก็จะกลัวแล้ว
จะแยกได้ไง
เออ อุ๊ย เราเป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบ หรือว่าเราจะเป็นโรคมะเร็งไตหรือเปล่า อันนี้เรามีข้อแตกต่างกันยังไงบ้างคะ
ครับ ครับ
อืม
อืม
อันที่หนึ่งต้องต้องบอกก่อนว่ากระเพาะปัสสาวะอักเสบเนี่ยความชุกของโรคเนี่ยเยอะกว่าเยอะ
อืมค่ะ
อืม
ดังนั้นเนี่ยเวลาที่ปัสสาวะเป็นเลือดแล้วมีอาการร่วมอื่นๆเช่นมี
ครับ
อืม
ไข้หรือ
ครับ
อืม ๆ
ว่ามีปัสสาวะหน่วงออกมาเนี่ยกลุ่มนี้เราจะแนะนำให้ทำการส่งตรวจปัสสาวะเพื่อดูมีเม็ดเลือดขาวออกมาด้วยหรือเปล่า
อืม ค่ะๆ
อืม
ถ้ามีเม็ดเลือดขาวมาด้วยเนี่ยก็จะค่อนข้างที่จะไปทางโรคของกระเพาะปัสสาวะอักเสบ
ปกระเพาะปัสสาวะ อืม
อืมค่ะ
อ่า ในกลุ่มนี้เราสามารถได้รักษาด้วยยาฆ่าเชื้อ
อา
อืม
ก่อน สามถึงห้า วันนะครับ
ครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดรักษาไปแล้วไม่ดีขึ้นก็
อืม
อืม
แสดงว่ามีโอกาสที่จะเป็นในกลุ่มโรคนี้มากขึ้น
ครับ
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยทางแพทย์เนี่ยก็จะแนะนำให้ทำการส่งตรวจ
<chuckles>
อัลตราซาวด์
ครับ
นะครับ
อืม
อืมๆ
หรือส่งตรวจ ซี ที สแกน
ค่ะ
เอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ในช่องท้อง
ครับ
อืม
นะครับ
อืม
อันเนี้ยเมื่อเราส่งตรวจปุ๊บ ถ้ามันมีก้อนหรือมันมีความผิดปกติ
อืม
เราจะเห็นได้จากตัวการส่งตรวจอันนี้
อืม
อืม
นะครับ
อยากทราบว่าเลือดที่ออกมาทางปัสสาวะระหว่างกระเพาะปัสสาวะอักเสบกับมะเร็งไต
<clears throat>
อันเนี้ยมันเป็นเลือดส่วนไหนคะ สอง
อืม
คนละกลไกกันครับถ้าเป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบเนี่ยคือกระเพาะปัสสาวะ
สองอย่างอานั่นแหละค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันนี้อยู่ส่วนล่าง
อืม ครับ
ค่ะ
การที่มันมีเรื่องของอาจจะมีเลือดออกมาได้เนี่ย อาจจะเกิดจากการเรื่องของอ่าเซลล์ที่มันมีภาวะที่ติดเชื้อ
อืม ค่ะ
อืม
นะครับ แล้วก็ทำให้เกิดในเรื่องของเลือดที่มันค้างอยู่ในกระเพาะปัสสาวะเนี่ยออกมาได้นะครับ
อืมค่ะ
แต่ในส่วนของมะเร็งไตเนี่ย เรากำลัง
อืม
ครับ
พูดถึงอวัยวะที่เราเรียกว่าไต
ไต
ค่ะ
ไตเนี่ยเป็นอ่าอวัยวะที่อยู่ในระบบทางเดินปัสสาวะส่วนต้น
ค่ะ
อืม
นะครับ ดังนั้นเนี่ยตำแหน่งที่มันเกิดเนี่ยก็คือคนละตำแหน่งกันละ
ค่ะ
อันที่สองเนี่ยเลือดที่ออกมาจากมะเร็งไตเนี่ยมันเกิดขึ้นจากการที่ว่าเซลล์มะเร็งเนี่ยมันจะมีการเติบโต
อืม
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 สร้างแล้วก็ถูกทำลายเนี่ยได้มากขึ้นกว่าเซลล์ปกติ
อืม
ครับ
ค่ะ
มันจะต้องมีเส้นเลือดหรือต่อมน้ำ
อืม
อืม
เหลืองที่ไปเลี้ยง
อืม
ตรงนั้นเนี่ยค่อนข้างจะเยอะ
อืม
นะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่เซลล์มันไม่เป็นระเบียบ
อืม
หรือว่าเวลาที่มันถูกทำลายเนี่ย
อืม
ครับ
เซลล์ที่มันอยู่ในหลอดเลือดที่เป็นเม็ดเลือดแดงอะไรพวกนี้ก็มีโอกาสที่จะหลุดรอดออกมากับ
อืม
อืมจะขับออกมาทางเป็น
ปัสสาวะได้ใช่ครับ
อืม
ของเสียใช่ไหมครับ?
ใช่ครับ
อืมอืม
แล้วก็ตัวเลือดที่ออกมาในกลุ่มของคนไข้ที่เป็นมะเร็งไตเนี่ยมันจะออกมาตลอดในช่วงการปัสสาวะ
อื
อืม ออกมาตลอด
นะครับ แต่ว่าถ้าเป็น
ม
อืม
เลือดที่เกิดขึ้นจากกระเพาะปัสสาวะอักเสบเนี่ยอาจ
ปัสสาวะอักเสบ
ครับ
จะไม่ได้ออกมาตลอด
ใช่ ตลอดออกมา
อืมครับ
นะครับ
นิด ๆหน่อยๆอา
ใช่ครับ
อืม
อ๋อ โอเคก็คุณผู้ชมก็พอจะเข้าใจ
อา ครับ
ว่าอ๋อ มันเป็นแบบนี้นี่เอง เพราะบางคนสงสัยว่าแบบ
อืม
เฮ้ย สรุปฉันพอปัสสาวะเป็นเลือดปุ๊บอะ
เป็นหรือเปล่า?
ตกใจไปก่อน
ครับ
กลัวเป็นมะเร็งไต
ครับ
รีบไปหาหมอตรวจเอาดีกว่า
<chuckles>
ส่งดูก่อนว่าออกมาแบบไหน
ครับ
ครับ
ครับอา
เออ ถ้าออกมาเหมือนการแบบ <tsk> ฉันว่าฉันต้องเป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบแน่เลย อะไรอย่างเงี้ย ก็ไปหาคุณหมอ
ครับ
แต่ว่ายังไงก็เดี๋ยวคุณหมอเขาตรวจให้อยู่แล้วแหละ
ครับ อา
ค่ะ แต่ทีนี้ก็พอที่จะอุ่นใจได้ไหมคะ เพราะว่าคนไทยเองก็เป็นไม่เยอะ หรือว่าก็อุ่นใจไม่ได้เพราะว่าพันธุกรรมก็มีเหมือนกันหรือเปล่า?
<chuckles> เออ
พันธุกรรมเนี่ยอาจจะมีส่วน
อา
นะ
ครับ
ค่ะอืม
ครับแต่ว่าในบ้านเราเนี่ยโรคที่จะเป็นพันธุกรรมเนี่ยพบได้ไม่เยอะ
อืม
ค่ะ อา
นะครับ อันที่สองตั้งแต่ผมกล่าวมาตอนต้นคือว่าโรคโรคตัวนี้โรคมะเร็งไตเนี่ยพบได้ไม่บ่อย
ค่
ครับ
นะครับดังนั้นเนี่ยความกังวลเนี่ยอาจจะลดลง
ะๆอืม
อืม
นะครับแต่อย่างไรก็ตามเมื่ออายุมากขึ้น
อืม
ครับ
อืม
โอกาสที่จะเป็นโรคเกิดมากขึ้น
อา
ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ทำให้เราลดในเรื่องความกังวลได้ก็คือ
ค่ะ อืม
ต้องเป็นในส่วนของการตรวจคัดกรองสุขภาพ
ครับ
อื
นะครับ
อืมเดี๋ยวก็มีคำถามคุณหมอว่าถ้าเราเป็น
มค่ะ อืม
เอ่อ มะเร็งไตเนี่ยครับ เรา เราเราต้องไปทำการฟอกไตเหมือนคนที่เป็นโรคไตไหมครับ?
ค่ะ
ครับ
อืม
อาการรักษาคนละประเด็นกัน
ครับ
ค่ะ
ถ้าเป็นในเรื่องของการฟอกเลือดจะเกิดขึ้นเมื่อไตมีภาวะเกิดไตเสื่อมเรื้อรังระยะ
เกิด ครับ
อืม
สุดท้าย
ครับ
อืม
นะครับ อันนี้เราจะเรียกว่าการบำบัดทดแทนไต
อืม
แต่ถ้าเป็นในเรื่องของมะเร็งไตเนี่ยการรักษาจะไม่ใช่การฟอกเลือด
ครับ
ค่ะ
นะครับ เพียงแต่ว่า ถ้าเป็นมะเร็งทั้งสองข้าง
ครับ
อืม
แล้วโดนตัดไตออกเนี่ย
อืม
อืม
อันเนี้ยเราจะไม่เหลือไต
ครับ
ที่จะใช้ในการกรองของ
อืมดังฟอก
ครับ
เสียหรือว่าทำหน้าที่ไตปกติ
อืม
อืมๆ
อืม
อันเนี้ยก็จะเข้าสู่การบำบัดทดแทนไตเช่นเดียวกัน
ทดแทนไตคือมีไตเทียมเข้าไป
อืม
ใช่ครับ
อืม
แสดงว่าการรักษามะเร็งไตก็จะคล้ายๆกับการรักษาโรคมะเร็งในอวัยวะอื่นๆอย่างเช่นแบบทำคีโมหรือ
อ่า ใช่ครับ
ทำการฉายแสงไหม
อะไรก็ตามใช่
ครับ
ครับ?
ไหมคะ
ขออนุญาตแยกเป็นแบบนี้ครับ
ค่ะ
อย่างที่ผมเรียนตอนต้นว่ามะเร็งไตแบ่งออกเป็นสี่ระยะ
ค่ะ
ระยะที่หนึ่งถึงระยะที่สามมี
ครับ
อืม
โอกาสรักษาหายขาด
อืม
อืม
การรักษาหายขาดในการรักษามะเร็งเนี่ยก็จะมีด้วยกันเนี่ยคือการผ่าตัด
ค่ะ
ครับ
นะครับ การผ่าตัดจะแบ่งออกเป็นสองวิธีก็คือถ้าก้อนไม่ได้ขนาดใหญ่มาก แล้วยัง
อืม
อืม
สามารถที่จะรักษาในส่วนเนื้อไตที่มันยังทำงานได้ เราจะตัดชิ้นเนื้อ
อืม
อา
ตัดไตบางส่วน
ค่ะ
ครับ
นะครับ แต่ว่าก้อนมะเร็งอันนี้จะถูกตัดออกมาหมด
อ
อ๋
นะครับ
ืมตัดไปเลย
อ
ใช่ อันที่สองเนี่ยถ้าก้อนเริ่มมีขนาดใหญ่
อืม ค่ะ
ครับ
นะครับ หรือระยะเนี่ยเป็นมากขึ้น
ค่ะ
แต่เมื่อดูแล้วยังไม่มีระยะแพร่กระจาย
ค่ะ
อืม
การตัดไตออกหนึ่งข้างก็จะเป็นการรักษานะ
อืม
อา
ครับ
อืม
เนื่องจากไตเรามีสองข้าง
สองข้าง
ค่ะ
ถ้าเราตัดไตออกไปหนึ่งข้าง
อืม
ไตเรายังสามารถที่จะทำงานได้อยู่
ทำหน้าที่ได้อยู่
ครับอืม
นะครับ ดังนั้นเนี่ยเลยไม่จำเป็นที่จะต้องไปฟอกเลือด
อืม
ฟอกเลือด
เออแล้วก็ไม่
นะครับ
อ๋อ
จำเป็นต้องคีโมอะไร
ใช่
ต้องไม่คีโม
ด้วย
ใช่ครับ แต่เมื่อเข้าสู่ระยะที่สามและระยะที่สี่เนี่ยจะเริ่มมีการรักษาแบบอื่นที่เข้ามานะครับ
อืม ค่ะ อืม
อืม
ไม่ว่าจะเป็นอันที่หนึ่งการฉายแสง
ค่ะ
ครับ
นะครับ อันที่สองการรักษาแบบมุ่งเป้า
ครับ
อืม
นะครับ หรืออันที่สามเองคือการให้ยาเคมีบำบัด แต่
อืม
อืม
ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าการรักษาแบบมุ่งเป้าและการฉายแสงอาจจะเป็นคำตอบเพราะ
อืม
อืม
ว่าการรักษาแบบการให้ยาเคมีบำบัดเนี่ยตัวเซลล์มะเร็งชนิดไตเนี่ย
อืม
ไม่ค่อยตอบสนอง
อืม
อ๋อ
อ๋
ใช่
ตอบ
อ
ครับ
ส แสดงว่ามันแล้วแต่ว่าเป็นมะเร็งที่ไหน
อืม
ใช่ครับ เพราะว่าชนิดของเซลล์มะเร็งเนี่ยจะเป็นตัวกำหนดทิศทางการรักษาอีกครั้ง
อืม อ
อาครั
หนึ่ง
ืมก็แล้วแต่ว่าจะ
บอืม
คุณหมอจะวินิจฉัยออกมาเป็นแบบไหน ค่ะ คุณหมอเมื่อกี้คุณหมอบอกว่าการรักษาแบบมุ่งเป้าอา
การ มุ่งเป้า
เป็นยังไงคะคุณหมอ?
ครับ การรักษาแบบมุ่งเป้าเนี่ยเป็นการรักษาแบบใหม่นะครับ
ครับ
ก็คือว่าเนื่องจากว่าเซลล์มะเร็งเนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่าหลอดเลือดหรือว่ามีตัวจีนที่กำหนดโปรตีนบางอย่างเนี่ย
ค่ะๆ
ครับ
ที่จะทำให้ตัวเซลล์มะเร็งมันเติบโตได้
อืม
อา
ค่ะ
การมุ่งเป้าก็คือเป็นการให้ยาเพื่อที่จะไป
ครับ หยุด
บล็อกไปหยุดไม่ให้ตัวเซลล์นั้นเนี่ยมันเจริญเติบโต
อืม อื
อ๋อก็คือไม่
ขึ้น
ไม่ ไม่ให้มันให้ส่งอาหารให้กับ
ม ๆ ๆ ๆ อื
ใช่ครับคล้ายๆอย่างนั้น
มะเร็ง
ม ๆ ๆ
ครับ
ไม่สามารถส่งสัญญาณที่จะ
อืม
อา
อืม
แบ่งตัวได้
ครับ
อืม
ดังนั้นเนี่ยข้อดีของการรักษามุ่งเป้าก็คือจะเป็นรักษาที่ว่าไม่ไปกระทบกับเซลล์อื่น
ค่ะ
อืมครับ
นะครับเพราะว่าเขาจะต้องทำการศึกษาว่าในเซลล์มะเร็งชนิดนี้มันจะมีตัวรับ
เออ
มันจะมีการ
อืม
อืม
สร้างบางอย่างที่จำเพาะ
อืม
ครับ
กว่าอย่างอื่น
อื
ครับ
ดังนั้นการให้ยาก็คือเป็นการไปหยุดการเจริญเติบโตตัวนั้นนะครับ
ม อืมอื
อืม
แต่เนื่องจากข้อจำกัดในบางอย่างอย่างเช่นว่าในประเทศไทยเนี่ยอาจจะยังไม่ครอบคลุมทุกสิทธิ์
ค่ะ
อืม
การรักษาในการให้ยาแบบมุ่งเป้า
ค่ะ
ครับ
นะครับ อันนี้ก็อาจจะเป็นข้อจำกัดอย่างหนึ่ง
อืมอ่า
ครับ
นะครับ
ผู้ป่วยอาจจะต้องเสียค่าใช้จ่ายเอง
ใช่ครับ
อืม
อืม
ซึ่งราคาก็ค่อนข้างจะแพง
แพง
สูงอา
นะครับ
อ๋อค่ะอะ
ครับอา
สุดท้ายแล้วให้คุณหมอทิ้งท้ายเกี่ยวกับเรื่องของมะเร็งไตหน่อยค่ะอืม
สุดท้าย ครับ
มะเร็งไตเนี่ยพบได้ไม่บ่อยนะครับ ดังนั้นเนี่ยอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องมาตื่นตระหนกเหมือนกับ
อืม อืม
<chuckles>
มะเร็งอย่างอื่นนะครับ
ค่ะ
ครับ
เจอได้ไม่ไม่ไม่เยอะมากนะครับ
อืม
อืมๆ
แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยปัจจัยที่ส่งผลทำให้เกิดความเสี่ยง
ค่ะ
อืม
ก็อาจจะต้องลดปัจจัยเสี่ยงเหล่านั้นลงนะครับ
ครับ
อืมๆ
ไม่ว่าจะเป็นการสูบบุหรี่
ค่ะ
อืม
นะครับ หรือว่าอาจจะต้องควบคุมในเรื่องของน้ำหนัก
ค่ะ
นะครับคุมเรื่องของความดันโลหิตสูง
อืม
อืม
นะครับอย่างอื่นก็ถ้าเริ่มมีอายุเข้าสู่
ครับ
ห้าสิบ ปีเนี่ยก็
อา
ค่ะ
จะแนะนำให้ทำการตรวจสุขภาพประจำปีนะครับ
ครับ
เพื่อจะตรวจคัดกรองโรค
อืมๆ
ครับ
นะครับ
อืม
สำหรับอื่นๆเนี่ยถ้าเริ่มมีอาการตามที่ผมบอกเนี่ยก็
อืม
อืม
แนะนำให้เข้าพบแพทย์เพื่อที่จะ
ค่ะ
ครับ
ทำการส่งตรวจเพิ่มเติม เพื่อจะทำการวินิจฉัยโรคนะครับ
อืม
อืมค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นปวดบริเวณสีข้าง
อา
อืม
คลำได้ก้อน ปัสสาวะเป็น
ครับ
อืม
เลือดนะครับ
ค่ะอา
อืม
คุณหมอก็ได้พูดไปหมดแล้วนะคะ มะเร็งไตก็ถือว่าประเทศไทยเนี่ยยังเป็นอันดับท้ายๆอยู่แต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมมีอายุเยอะก็ควรที่จะไปตรวจคัดกรองนิดหนึ่ง
อืม
หรือว่ามีอาการ อย่างเช่นปัสสาวะเป็นเลือด หรือว่าปวดที่บริเวณด้านข้างหรือด้านหลังอะนะคะ ก็ไปพบแพทย์จะดีที่สุดนะคะเพราะว่าซึ่งถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมปล่อยให้เป็นมะเร็งไตต่อไปไปจนถึงระยะสุดท้ายนะคะ
ครับ
ก็อาจจะรักษาไม่ได้นะคะ ยังไงก็วันนี้ขอขอบคุณคุณหมอที่มาพูดคุยกับเรามากเลยค่ะ สวัสดี
ครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
คุณหมอคร
สวัสดีคัรับสวัสดีครับ
บ
มะเร็งไตเป็นหนึ่งในเนื้องอกร้ายที่พบบ่อยในระบบขับถ่ายปัสสาวะ อัตราการเกิดโรคมะเร็งไตเป็น สามถึงหกเปอร์เซ็นต์ ของโรคมะเร็งทั้งหมดในร่างกาย เมื่อเปรียบเทียบกับผู้ป่วยมะเร็งไต เพศชายกับเพศหญิง อัตราส่วนอยู่ที่ สองต่อหนึ่ง สามารถเกิดขึ้นได้ในทุกช่วงอายุ และช่วงอายุที่มีอัตราการเกิดสูงคือ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ ปี โดยทั่วไปความเร็วในการเจริญเติบโตค่อนข้างช้า แต่บางครั้งก็เร็วมาก ซึ่งสามารถเกิดขึ้นที่ตำแหน่งใดก็ได้ในเนื้อไต โรคมะเร็งไตสามารถค่อยๆลุกลามเข้าสู่เนื้อเยื่อกับอวัยวะที่อยู่ใกล้เคียง นอกจากนี้ยังสามารถลุกลามเข้าสู่ภายนอกได้ โดยผ่านต่อมน้ำเหลืองหรือหลอดเลือดดำ ปัจจุบันยังไม่มีวิธีป้องกันโรคมะเร็งไต แต่สามารถหลีกเลี่ยงปัจจัยเสี่ยง ก็สามารถลดโอกาสการเกิดโรคได้ และหากมีอาการที่ผิดปกติ ควรรีบมาพบแพทย์เพื่อรับการวินิจฉัย และรักษาโรคตั้งแต่เนิ่นๆ เนื่องจากมีการศึกษาพบว่าหากเป็นมะเร็งไตระยะหนึ่ง แล้วได้รับการรักษาอย่างทันท่วงที จะมีอัตราการรอดอยู่ที่ ห้า ปี มากถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
มาร่วมบอกร่วมแชร์สิ่งดีๆ โซนสุขภาพดี ที่ H-Zone H-Zone โซนสุขภาพดี